จุลพันธ์เมื่อคืนเหตุการณ์ ทางด้านของมีถึงขั้นนับองค์ประชุม
จริงๆนับองค์ประชุมเป็นสิทธิของกรรมาธิการของสมาชิกเพราะว่าเราล้อเอาข้อบังคับการประชุมของสภามานะครับ เมื่อคืนมันดึกแล้วนะครับก็ต้องยอมรับความจริงมัน 2 ทุ่มเศษแล้วนะครับเราก็ประชุมกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าไม่ได้หยุดกันเลยนะครับก็บางท่านก็อาจจะติดภารกิจเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางเราที่ในฐานะที่เป็นฝ่ายรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการ ควบคุมนะครับเราก็ต้องเน้นย้ำความสำคัญของการประชุมงบประมาณเพื่อให้ทุกคนเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเพราะเราเห็นแล้วว่าเขาใช้เกมการเมืองนำหน้าเรื่องของผลประโยชน์ของการพิจารณางบประมาณที่เป็นประโยชน์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อ เขานับองค์ประชุมมานะครับองค์ประชุมไม่ครบเราก็ปิดการประชุมนะครับก็ทำให้ข้าราชการบางส่วนก็ต้องเดินทางกลับนะครับจริงๆเมื่อวานในกะว่าจะประชุมกันต่อถึงสัก 4 ทุ่มนะครับแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายแต่จริงๆแล้วเนี่ยในประเด็นนี้เนี่ยต้องเรียนว่า ก็อยากจะฝากไปยังพรรคประชาชนนะครับว่าเวทีเรื่องของงบประมาณเนี่ยเป็นเวทีที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายค้านด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตรวจสอบการทำงานตรวจสอบเรื่องของงบประมาณที่ทางฝ่ายบริหารนำเสนอเข้ามานะครับแน่นอนว่าสสทุกคนที่หรือกรรมาธิการทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณที่ให้รอบคอบรัดกุมที่สุดให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับแต่มันเป็นอีกเวทีหลักเวทีหนึ่งของพรรคฝ่ายค้านนะครับในการที่จะตรวจสอบซึ่งเมื่อท่านดำเนินการอย่างเช่นเมื่อคืนเนี่ยทำให้เราสูญเสียเวลาไปเนี่ยสุดท้ายการพิจารณางบประมาณซึ่งมีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ที่105วันเนี่ยนะครับ เวลายังไงมันก็ต้องเสร็จในกรอบนี้ทำให้การที่เราจะลงรายละเอียดพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยมันก็เสียเวลาท่านไปนะครับก็เป็นที่น่าเสียดาย
เขาก็อ้างว่าการประชุมไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าที่ควรแล้วก็ที่ผ่านมาเองกรรมาธิการฝั่งของรัฐบาลเองก็ไม่ค่อยมาประชุม
อันนี้ไม่เป็นความจริงครับกรรมาธิการของฝ่ายรัฐบาลอยู่กันพร้อมครับแต่ว่าเมื่อวานเวลามันดึกนะครับ อย่างเช่นวันที่มีปัญหาเรื่องของการที่ว่าจะถ่ายทอดสดหรือไม่เนี่ย ช่วงบ่ายคุณไอซ์คุณรัชนกก็ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมผมเป็นประธานอยู่ท่านก็ออกไปไหนผมก็ไม่ทราบว่าจะไปเที่ยวก็ได้ถูกไหมครับ เราก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่าเราก็ทราบว่าทุกคนก็ติดภารกิจได้นะครับวันนั้นคุณพริศก็ไม่ได้มาการประชุม นะครับก็ยืนยันท่านบอกว่า คุณรัชนกพูดในที่ประชุมว่า ก็พวกท่านก็ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วผมก็เลยถามกับคุณพริศวันนี้ก็ไม่มานะครับก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับเราก็ถามจริงๆไม่ได้ว่าคุณพริศนะครับแล้วก็ด้วยความเคารพเลยเพราะว่า ติดภารกิจกันได้สสมีภารกิจหลายหน้างานเราไม่ได้ว่าอะไรกัน นะครับเพียงแต่ว่าอย่าโยนความผิดทั้งหมดมาฝั่งเดียวนะครับหน้าที่ในการประชุมเนี่ยทุกฝ่ายต้องร่วมกันทำอยู่แล้วแต่เมื่อท่านจะเดินเกมในเรื่องของการนับองค์ประชุมเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเองเราพร้อมครับเพราะว่าเราต้องขับเคลื่อนประเทศครับเราเห็นประโยชน์ของงบประมาณที่จะลงไปถึงประชาชนเนี่ยเราต้องขับเคลื่อนให้ได้ นะครับยังไงก็ต้องทำให้เสร็จทันตามกรอบเวลา
จากนี้ไปกังวลไหม ว่าเขาจะเล่นเกมแบบนี้อีกได้อย่างไร
ไม่กังวลครับเป็นสิทธิ์ครับถ้าจะทำทางเราก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเตรียมคนเตรียมอะไรให้มันครบถ้วนนะครับหากเดินหน้าไม่ได้เราก็พักการประชุมไปเราก็ต้องตัดเวลาในการพิจารณาออกไปในช่วงท้ายก็ทำให้เสียเวลาในการตรวจสอบไปเอง ครับ
เหตุการณ์แบบนี้นี่ถือว่าเป็นการดิสเครดิตสตงไหมครับเพราะว่าการแค่นับองค์ประชุมแล้วล่มแล้วจบไปเลย
ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยครับ เรื่องการตรวจสอบองค์ประชุมเนี่ยคือต้องเข้าใจว่าการประชุมกรรมาธิการเนี่ยข้อบังคับการประชุมมันก็แตกต่างจากการประชุมสภาใหญ่นะครับ องค์ประชุมสภาใหญ่เนี่ยคือกึ่งหนึ่งของสมาชิก องค์ประชุมของกรรมาธิการคือ1 ใน 3นั่นก็คือเขารู้อยู่แล้วว่าภารกิจหลักเนี่ยคือการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรนะครับนี่ไม่ใช่ช่วง การประชุมสภานะครับถ้าเปิดประชุมสภาขึ้นมาเนี่ยจะเห็น บางช่วงบางตอนเนี่ยมันจะเป็นอาการที่หนักกว่านี้อีกซึ่งมันเกิดแน่นอนนะครับเพราะอะไร เกิดในห้องประชุมใหญ่มีการลงมติเนี่ยสมาชิกที่เป็นสสด้วยก็ต้องลงไปลงมติ นะครับทุกครั้งที่การประชุมงบประมาณเนี่ยบางครั้งก็พักกันบ้างรอกันบ้างบางครั้งก็ปล่อยให้การประชุมไหลไปเพื่อ รอให้สมาชิกที่ลงมติเสร็จเนี่ยกลับเข้ามามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่แล้วแล้วมันต้องเกิดแน่นอนนะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าคนเรามีแค่นี้ครับ นะครับสมาชิกเรามีแค่นี้ครับ
ถามเรื่อง ที่สตงเตือนเรื่องเงินกระตุ้นเศรษฐกิจที่อาจจะเป็นทำแรงกี่
เรื่องไหนนะขอโทษ
เรื่องที่เหมือนกับมีรายงานว่าสตง มาเตือนเรื่องของการใช้โยกงบกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องนี้อาจจะ
ล่าสุดเลยใช่ไหมไม่ใช่ครับเขาเตือน ไปที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งได้ส่งคำถามไปยังสตง.นะครับเขาก็เตือนว่ากระบวนการที่ทำเนี่ยเปิดให้มีการยื่นคำขอแค่เพียงแค่3วันเนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยงทำให้เกิด การ ทุจริตคอร์รัปชันหรือล็อกสเปคได้นะครับเขาก็แสดงความเป็นห่วงนะครับก็มอบหมายให้ทางสธ.เนี่ย ไปดูให้ละเอียดในเรื่องของตัวเงินว่า งบประมาณที่ขอมาเนี่ยมันมีความโปร่งใสหรือไม่อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่ด่านเดียวนะครับมีด่านของคณะอนุกรรมาธิการ การ กระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งท่านพิชัยชุณหวชิระเป็นประธานเราพิจารณากันอย่างถี่ถ้วนนะครับมีในส่วนของคณะการ กระตุ้นเศรษฐกิจที่นายกเป็นประธานอีกชั้นหนึ่งแล้วเขาส่งเข้าครม.หลายด่านครับในด่านของสธ.เนี่ยนะครับเขาก็ส่งคำขอขึ้นมา ซึ่งเรียนเลยว่าพรุ่งนี้ในการประชุม บ่ายนี้ขอโทษบ่ายนี้ในการประชุม ไม่มีงบประมาณในส่วนท้องถิ่นเข้านะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราพิจารณาแล้วเนี่ย ขั้นของคณะอนุเนี่ยเราก็ดูแล้วอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วเนี่ยเราก็ยังคิดว่าไม่พร้อมเพราะว่ามันยังมีโครงการที่เราเป็นห่วงมันยังมีเรื่องของตัวเลขที่มันไม่ตรงกันนะครับก็เลยเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักที่เรานำเสนอไปยังคณะกระตุ้นตอนบ่ายนี้ที่มีท่านนายกเป็นประธานแต่ไม่มีในส่วนของท้องถิ่นเลย ครับ
แสดงว่ามันจะไม่
ไม่วันนี้ไม่สะดุดอยู่แล้วครับ เพราะว่าที่เขาเตือนมาก็ไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจไม่ได้อยู่ในเซตที่ได้ส่งเข้าไปที่ คณะกระตุ้นเศรษฐกิจในบ่ายวันนี้อยู่แล้ว ครับ มีเรื่องอื่นไหมครับ
เรื่องปรับครม
อย่ามายุ่งกับผม <laughs> เอาเรื่องอื่น เราจะได้ไปฟังต่อเลย